เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้จากอาชีพเสริม หรืองานพิเศษแบบเป็นจ็อบ เรื่องของการงานช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะรู้สึกว่าหายใจหายคอสะดวกมากขึ้น และไม่กดดันเหมือนที่ผ่านมาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ว่าความหวานจะสู้ช่วงแรกที่คบกันไม่ได้ แต่ความสัมพันธ์นับวันยิ่งมากขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้ความรักโดดเด่นมากถึงขั้นสุดทำให้มีโอกาสได้พบรักใหม่ในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์มีโอกาสได้เงินเยอะขึ้นจากไอเดียใหม่ๆ เรื่องของการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากผลงานของคุณโดดเด่น หากอยู่ในองค์กรเดิมก็จะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นกับย้ายงานไปก็ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อนข้างราบรื่นดี แม้ว่าบางครั้งจะเบื่อเบื่อกันไปบ้าง แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด โลกจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาหาคุณในไม่ช้าสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ในช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นกับทำให้การเงินของคุณติดขัด เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ในขณะนี้ช่วงนี้อุปสรรคปัญหาก็จะมีอยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์ทะเลาะกันตีฝีปากกันบ้าง เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ส่วนคนโสดยังไม่มีใครมาทำให้คานของคุณสั่นคลอนได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินไม่ต้องกังวลไป แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาใช้จ่ายอย่างดุเดือด แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แบบชนิดที่ใครขัดขวางคุณไม่ได้ การงานก็จะรุ่งโรจน์แบบพรวดพราดชนิดที่คุณเองก็คาดไม่ถึง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นทั้งเพื่อนและเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักเพราะการทำงานเป็นเหตุสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงดีขึ้น น้ำขึ้นต้องรีบตัก หากอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบลงมือทำ เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อยๆพัฒนาตามกาลเวลา ยิ่งนานวันยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสด สานสัมพันธ์รักครั้งใหม่ กับใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมากมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจกับการทำงานหรือการประสานงานกับคนหมู่มากแต่ในไม่ช้าความกังวลเหล่านั้นก็จะหายไปในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักสามารถดำเนินไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาส่วนคนโสดในช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังรุ่งคุณจึงคิดถึงแต่เรื่องการสร้างตัวเป็นหลักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเยอะแต่โดยรวมแล้วเงินของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีจะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานในช่วงนี้ชีวิตของคุณดูวุ่นวายสักเล็กน้อยเพราะมีงานเข้ามาเยอะมีโจทย์เข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบางทีก็เบื่อกันบ้างเพราะนิสัยที่แตกต่างกันแต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบใครบางคนที่ทำให้คุณหลงไหลแต่ไม่ถึงกับขั้นคบหาดูใจดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ